สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนู น้ำมะพร้าวปั่นนมสดค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับแก้ว สิบหก ออนนะคะสำหรับคนที่จะทำขายแล้วใช้เป็นแก้ว สิบหก ออน มาดูคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยแอดมินที่ใส่ลงไปเลยก็คือน้ำมะพร้าว แล้วก็ต่อด้วยนมสดค่ะใส่ลงไป แล้วก็ต่อด้วยนมข้นค่ะ ใส่ลงไปจากนั้นก็คนค่ะ จะรวดเร็วหน่อยนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ และวันนี้ในอัตราส่วนทั้งหมดแอดมินจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวัตถุดิบอัตราส่วนว่ามีอะไรยังไงเท่าไหร่ค่ะต่อไปค่ะก็ใช้เนื้อมะพร้าวค่ะ เนื้อมะพร้าวก็ตามความชอบเลยกะเอาค่ะ ต่อไปค่ะใส่เนื้อมะพร้าวลงไป วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือน้ำแข็งค่ะ เตรียมไว้หนึ่งแก้วแล้วก็กับอีกนิดนึง จากนั้นให้มาเตรียมเครื่องปั่นค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนเลย วันนี้ตอนที่ทำอยู่ฝนตกค่ะ ก็มีเสียงฝนรบกวนนิดนึง ต่อไปใส่น้ำที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ปั่นค่ะ เป็นยังไงคะง่ายไหม เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็เทลงในแก้ว สิบหก ออนได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็นำฝามาปิดค่ะ เขาจะเรียกว่าฝาโดม ฝาแบบโดม เสร็จแล้วก็หลอดค่ะ ทีนี้ก็พร้อมขายได้เลย และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำน้ำมะพร้าวปั่นนมสดแบบแก้ว สิบหก ออนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกในการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ